หนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดร.รงค์ บุญสวยขวัญนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐนะครับ พี่น้องครับในสถานการณ์โควิดเนี่ย มันมีอยู่2เรื่องที่เราจะยับยั้งโควิดได้ ก็คือเรื่องสำคัญก็คือการฉีดวัคซีน วันนี้วัคซีนนะครับ ท่านผู้ชมครับเป็นข้อเท็จจริง เราอย่าไปสับสนกับ วัคซีนที่เป็นความรู้สึกเช่นฉีดวัคซีนแล้วเกิดโน้นเกิดนี้เกิดนั้นในแวดวงการแพทย์เนี่ยเขามีข้อมูลยืนยันชัดเจนเป็นตัวเลขเขาเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ว่าฉีดวัคซีนแล้วมันยังไม่เกิดผลกระทบข้างเคียงอะไรที่รุนแรงดังนั้นผมจึงอยากเชิญ ชวนพี่น้องทุกท่านฉีดวัคซีนตามที่รัฐบาลวางแผนไว้นะครับถ้าเราฉีดวัคซีนแล้ว ตัวเราเองเนี่ยจะเกิดภูมิคุ้มกันครับความรุนแรงจากโควิดก็จะลดลง ในขณะเดียวกันถ้าเราฉีดแล้วคนข้างเคียงลูกครอบครัวของเราก็จะเกิดความปลอดภัย นะครับและถ้าเราเชิญชวนลูกครอบครัวของเราจะไปฉีดด้วยเราจะเกิดภูมิคุ้มกันรวมหมู่นะครับถ้าเราในชุมชนเราฉีดกันทุกคนนะครับหรือฉีดกัน 70% 60% ตามที่แพทย์เขาพูดก็จะเกิด ภูมิคุ้มกันรวมหมู่ระดับชุมชนระดับจังหวัดระดับประเทศหรือระดับโลกดังนั้นนะครับการฉีดวัคซีนถือเป็นกลไกสำคัญ1ใน2ที่ผมพูดวันนี้ขอสักหนึ่งก็คืออยากเชิญชวนให้พี่น้องทุกคนอย่ากังขากับวัคซีนครับเชื่อหมอครับแล้วเราจะปลอดภัยไปด้วยกันจะเกิดภูมิคุ้มกันรวมหมู่ จากการที่เราทำคือเราฉีดวัคซีนถ้าเรารักมนุษยชาติเรารักประเทศไทยเรารักนครเรารักสังคมผมคิดว่าการฉีดวัคซีนคือทางที่ดีที่สุดในการที่จะยับยั้งโควิดครับ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับ ที่ผมพูดอย่างนี้ตัวสสหรือตัวรองศาสตราจารย์ดร.รงค์นี่ฉีดแล้วนะครับผมฉีดเมื่อวันที่ 22 เมษายน เรียบร้อยนะครับผมเกิด ความเบี่ยงเบนหรือเกิด side effect นิดๆหน่อยๆก็คือปวดนิดๆนะครับไม่มากนะครับแล้วก็หายเลยนะครับวันนั้นจนวันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยและผมกำลังจะเข้าฉีดเข็มที่2หรือโดสที่2ในปลายเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมฉีดแอสตราเซเนกา การฉีดวัคซีนของไทยเรานะครับเราไม่มีสิทธิ์เลือก เพราะเราจะต้องช่วยกันทำในสถานการณ์วิกฤต เราจะมีสิทธิ์เลือกเรื่องอื่นได้ในสถานการณ์ปกติแต่วัคซีนเนี่ยเป็นการฉีดที่รัฐหรือรัฐบาลใช้อำนาจจัดให้เราเกิน 60 แอสตราเซเนกาตอนนี้นะครับต่ำกว่า 60 ชิโนแวค นะครับเราไม่มีสิทธิ์เลือกแต่ว่าทุกตัวนะครับ ที่มีข้อมูลอยู่แล้วเราปลอดภัยผมปลอดภัยครับครอบครัวผมก็ปลอดภัยตอนนี้นะครับผมก็อยากเชิญชวนครับ